รวมเหรอรวมใช่ไหม โอเค ให้ไมกี้พูด
ใช่ครับ
พี่ก้าวอย่าผลักพี่ก้าวอย่าผลัก
อ่ะเริ่มเลยนะ อ่ะพี่เกฟเป็นไงครับผลประกอบการลูกทีมปีนี้เราเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็เรียกได้ว่าสูสีเหมือนทุกปีแต่เสียดายปีนี้กัปตันทีมสีน้ำเงินเขามีอาการบาดเจ็บเลยมาร่วมสนุกในวันนี้ไม่ได้แต่ไม่เป็นไรก็ขอให้พี่โป๊ปหายเร็วแล้วก็กลับมาซ้อมกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เราจับสีเรียบร้อยแล้วแล้วก็ความสนุกกำลังจะเริ่มขึ้นเดี๋ยวเราก็จะเริ่มนัดซ้อมกันเชื่อว่าเดี๋ยวมีภาพให้ทุกคนได้ดูแน่นอน
ครับผม ครับ
คนไหนคือตัวเก่งครับผมทีมเรา
ทีมผมเหรอ
ตัวเก่ง
นี่ก็ฟิตเหมือนกัน
อ่าวิ่ง
ทีมผมเนี่ยเราเน้นทั้งตัวเกร็งแบบ เกร็งแบบเกร็ง
อ่า
แล้วก็ตึงด้วย
ตึงด้วย
ขาตึงไปหมดแล้ว
ขาตัวที
แต่ว่าวันซ้อมเดี๋ยวทุกคนก็มาเคาะสนิมกันผมเชื่อว่าวันซ้อมมันจะสนุกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆนักแสดงได้เหมือนได้รวมตัวกันเล่นกีฬาแล้วก็จะมีทั้งเตะฟุตบอลด้วยเตะด้วยเท้าขิงด้วยปากอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีกันทุกปีครับแบบนี้
แล้วทีมเราเป็นไงครับคนดีอยู่ในแก๊งเรา ได้ไปกี่คนนะ
หุยบอยลืมคิดเลย
รุ่นเด็กไม่เท่าไหร่รุ่นใหญ่
หุยเจมส์จิอาเล็กหุยอาเล็กอยู่สีเรา
โชคดีแล้วไอ้เป็กไม่ต้องมา
<laughs> ใช่ก็คิดว่าน่าจะสนุกสนานมากกว่าฝีมือ นะฮะฝีมือคงไม่เน้นคงเน้นเฮฮา
เน้นโชว์
คงเน้นเฮฮาใช่ฮะใช่ประมาณนั้น
อ่ะเก้า
ครับผม
กังวลไหมครับกับทีมเราทีมเราน่าเอาเลยลูก
ไม่กังวลแน่นอนนะเพราะว่าผมมีไมกี้ครับไมกี้มีอะไรจะพูดนะเมื่อกี้
อุ้ยมีอะไรโยนให้ไมกี้พูดเดียวเลย
สะโพกของทีม
ผมว่าวันนี้ผมโดนทั้งคืนแน่เลย
<laughs> ไม่กังวลเลยครับเพราะว่าเรามีพี่โป๊ปเป็นพี่ใหญ่ของทีมนะพี่โป๊ปก็เป็นคนที่เตะฟุตบอลเก่งมากๆผมคิดว่าแกมีแผนมีแท็กติกอะไรมาให้พวกมาพาพวกเราชนะแน่นอนครับ
ไมกี้ปีนี้เราสตาร์ทเราพร้อมไหมรองเท้า
ผมยืม
ปีที่แล้วเราค่อนข้างมี
สตาร์ทผมยืมพี่ก้าวนะครับ
ปีที่แล้วยืมกัฟ
ไม่ปีที่แล้วผมก็จะขอยืมพี่ก้าวพี่ก้าวลืม
พี่ขอโทษ
จำได้ไหม
พี่จำได้ดีเลย เนี่ยน้องหน้าเหวอเลยตอนที่บอกพี่ก้าวเอามาไหม ผมอะพี่ เอาอะไรวะเอาอะไรมาว่าตาใสแล้ววันนั้นวันแข่ง
อ๋อจริงเหรอ
ลืม พี่ขอโทษ ครับ
อย่าไหว้ผม
ปีนี้เอาใหม่ฮะ
ไมกี้หนักใจตรงไหนบ้าง
อะไรนะครับ
ไมกี้หนักใจตรงไหนบ้าง
ปีนี้ไม่หนักใจครับเพราะผมคิดว่าน่าจะชนะอยู่แล้วครับ ขอโทษพี่เกณฑ์ไว้ก่อนเลยนะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันดูไม่แข็งแกร่ง
อย่าว่าอย่าว่าพี่รู้สึกโต
แต่ว่านั่นแหละครับ
ครับ
ไม่เข้าประตูก็ชนเสาไว้ก่อน
แล้วทำไมสีน้ำเงินดูเก่งกันทุกคนเลยอ่ะ สมิธเป็นไงบ้างทีมเรามีอะไรที่จะไปแข่งกับสีแดง
โอ้เห็น
ที่เขาวิ่งเก่งนะ
แล้ว สู้ได้ คือตอนแรกพอจับสีแดงมาแรกสีแดงเขาก็ตัวตึงอยู่แต่พอจับไปจับมาก็ ผมว่าสูสี
สูสีสูสีครับ
สูสีครับสูสี
พี่เซนนะ
ครับ
บ้างกับทีม
พี่เซนครับ
กับหัวหน้าทีมเป็นพี่โป๊ป
ผมรู้สึกว่าอนาคตแชมป์มาแล้วครับ
นี่
เพราะว่าทางพี่ก้าวทางพี่โป๊ปนี่รู้สึกว่าแบบแชมป์แน่นอนนะครับ ประมาณนั้นไม่ได้ว่านะครับพี่ครับ
เฮ้ยอย่าว่าพี่รู้สึกโป๊
พี่เพื่อนกับน้องมีนขยับมาลูกเป็นไงบ้างทีมเราซิกแพคดีมากขยับมาเป็นไงครับ
ทีมเราซิกแพคดีมาก
ทีมเราอะไรนะซิกแพคดีมากโอ้
เมื่อกี้ภาพจำมาตรงนั้น
จำเลย
เป็นไงบ้างเพื่อน
วันนี้ครับ วันนี้ก็ดีครับได้อยู่สีที่อยากอยู่ครับ
อ่ะทำไมอ่ะ
เป็นสีวันเกิดเราไงฟ้าสีน้ำเงินอะไรเงี้ย
แล้วถ้ามันสมมติถ้ามันได้สีแดงขึ้นไปเรามันจะยังไงอ่ะ
ขอแลกกับเพื่อน
ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวขอแลกเอา
อ่ะน้องมีนเป็นไงบ้างมีน
ครับ
สีน้ำเงินปีที่แล้วสีอะไร
มีไหนอ่ะต้องมี
มีน
มีไหนเนี่ย
ครับ
มีไหน
ก็ไม่ได้อยู่พี่เกตทุกปีเลยอ่ะ
เออที่เล็งไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่
แต่ว่าเห็นพี่เกตบอกว่าตอนซ้อมไปเคาะสนิมเคาะแค่ทีมพี่นะพี่
นี่
ผมไม่มีสนิมก่อนเลยนะครับ
โอ้ย
ทำไม
ไม่ธรรมดา
ยังไงฟิตมากแค่ไหน
ไม่ฟิตครับแต่เด็กครับ
โอ้
โหเดี๋ยวไปคุยกับตันทีมก่อนนะ
พี่บอยเอาไม้เท้าเอาอะไร
ใส่ยืนห่างๆแล้วตอนนี้
อ่ะขยับมาอู๋กับมีนนิชคุณอาทีมเราเป็นหน้าเป็นตาอ่ะน้องคนขยับมาลูก
เฮ้ยน้องคน
เดี๋ยวพี่บอยยืนรอแป๊บนึงบอยอย่าขยับพี่บอยอย่าขยับเยอะจับอ้าเป็นไงจ๊ะ
ไปพี่พล
เป็นยังไงบ้าง
พี่พลก่อนเลยครับ
ก็ฟิตรู้จากกัปตันทีมผมก็รู้ว่าฟิตอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนตัวผมก็ฟิตอยู่แล้วผมว่าเชื่อมั่นในทีมสีแดงแน่นอนว่าชนะแน่นอนครับผม
จริงๆเป็นคนนึงที่ถอดเสื้อแล้ว
มั่นใจไหมว่าถ้วยจะเป็นของทีมสีแดงอีก
พี่เกดได้มากี่ปีนะ
2 ปีก็ปีนี้ปีที่3
แน่นอนอยู่แล้ว
ได้ไปเลยเหรอ
ใช่ได้เลยชัวร์ครับ
อยากลองยกดูบ้าง ไม่เคยยกเลยอ่ะ
อ่ะอู๋ก็มีเป็นไงบ้างกับหัวหน้า
ครับผมก็รู้สึกดีใจครับได้อยู่กับพี่ชายครับพี่กระทิงครับแล้วก็มีพี่เกดด้วยสบาย
โอ้ยอยู่กระทิงด้วย
ไม่แต่อยู่มาสองปีนี้ไม่เคยได้แชมป์เลยครับอันนี้
แล้วถ้าปีนี้
ก็อยากได้ครับอยากได้ครับ
แล้วอู๋ลูกครับปีที่แล้วก็อยู่กับพี่เกดครับก็ดีใจครับได้อยู่กับพี่เกดอีกปีหนึ่ง
ได้แชมป์อีก
แล้วก็ที่สำคัญก็ได้อยู่กับเพื่อนด้วยครับ ได้อยู่กับพี่กัฟด้วย ก็น่าจะเป็นทีมเวิร์กที่ดีครับ
จะยิงลูกโทษไหมลูก
พูดแล้วเจ็บมากเลยครับลูกโทษ
อย่างนี้แหละมันจะสมมติว่าถ้าปีที่แล้วยิงไม่เข้าอ่ะมันจะจำไปปีหนึ่ง
ครับ
ใกล้จะถึงเวลาแก้ตัวแล้วครับ
โอเคงั้นอู๋มาฟังคนที่เคยยิงเข้าไหม
ผมก็ไม่ได้อยากพูดอะไรมาก
พูดนิดนึง
แต่ว่าปีนี้ผมก็จะพาน้องๆทีมสีแดง เข้าสู่วงการของการนวด หลังจากเตะบอลเสร็จเราก็จะพาน้องไปผ่อนคลาย เพราะว่ามีร้านนวดอยู่ข้างๆสนามเตะบอลเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อ
มันต้องนวดแบบไหนนวดแบบตรงไหนเป็นพิเศษไหม
เป็น relax and spa นวดสบายๆคุยกับผมเสียงแข็งนะเนี่ยคุณอะ
พี่บอยเราอยู่มานานเราจะพูดอะไรก็ได้
แค่นี้ครับผม
พี่บอยเป็นไงรู้สึกไงกับทีมเราที่แบบว่าคนดีที่ไหนมาอยู่ตรงนี้กันรวมกัน
ครับผมทีมผมก็คือมีคุณเกสเนี่ยเป็นหัวหอกก็พอแล้ว ส่วนที่เหลือเนี่ยเราเน้นสร้างสีสันอยู่แล้ว เราอยากให้คนดูฟุตบอลเนี่ยดูแล้วก็มีรอยยิ้มสนุกสนาน เราไม่มุ่งเรื่องการแข่งขันผลการแข่งขันเราไม่เอา ก็วัดได้จากผมก็แพ้มาทุกปี ทุกคนก็เห็นอยู่ ใช่ไหม
เจ๊กังวลไหมพอพี่บอยไปอยู่แล้วทีมเราจะ
ไม่กังวลเลย อันนี้คือความสนุกสนานล้วนๆ คอยดูนะว่าพวกผมไม่เอาจริง แต่พวกผมก็จะชนะอยู่ดี
ใช่ แล้วคุณลองคิดดูผู้จัดการทีมเราเป็นใคร คุณเจนนี่ซึ่งเขาการันตีว่าเขาได้แชมป์มาทุกปี
ใช่
แต่เขาอาจจะลืมคิดไปว่าความจริงแล้วเนี่ยที่ได้แชมป์เนี่ยผลมันไม่ได้มาจากผู้จัดการแต่มันมาจากกัปตันคนเก่านั่นเอง ก็คือแพ้ตลอด เดี๋ยวรู้
แล้วกังวลไหมพี่แอนมีอะไรฝากถึงพี่แอนไหมเพราะว่าเขาเป็นคนที่อัดฉีดตลอดนะครั้งที่แล้วก็อัดฉีดเงินนะ
ก็
มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นด้วยเหรอ
หรอ พี่แอนก็หลุดออกจากผมไปแล้วก็ไปได้ดีแล้วดีใจด้วยครับผม
ให้หัวหน้าทีมกับ
ครับ โอเค ก็ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยววันที่ 1 มีนาก็จะมีรับบัตรที่สามย่านมิตรทาวน์ใช่ไหมอันนี้คือฟุตบอลช่อง
ครับผม
3 เนี่ยเราไม่มีขายบัตรนะครับ ก็คือ
ไม่มี
เป็นบัตรฟรีนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไปรับบัตรก็จะได้ไปดูในสนามศุภชลาศัยในวันที่ 29 มีนาคมนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้ไปดูในสนามก็สามารถดูผ่านแอปพลิเคชัน หรือว่าผ่านทางช่อง 3 ได้นะครับ
ครับก็อย่างที่พี่ๆได้บอกกันไปฮะวันจริงเราไปเจอกันที่งานฮะเตรียมตัวกันไปให้พร้อมก็จะอย่างที่ทุกๆปีก็บรรยากาศมันก็จะเป็นแบบว่าแนวอบอุ่นมาสนุกสนานด้วยกันแบบว่าทุกคนก็แบบว่าตั้งใจซ้อมกันเต็มที่แต่พอมาเจอกันที่สนามจริงๆเนี่ยทุกคนก็แบบว่าสู้กันแบบเป็นพี่เป็นน้อง
ใช่ครับ
จบเกมก็คือสนุกสนานเฮฮากันทั่วไปฮะ
โอเคสุดท้ายนะครับที่สำคัญนะครับเราก็อยากมอบความสุขให้กับแฟนคลับนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นวันเดียวที่แฟนคลับมารวมตัวกัน แล้วก็ใกล้ชิดกับศิลปินที่ตัวเองรักนะครับ ก็มาดูกันเยอะๆนะครับ ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ฝากด้วยครับ